สวัสดีครับ ก็ มาเล่นกันไปแล้ว Limbo เกมแนวไหนไม่แน่ใจเลย แต่ Limbo ที่ผมรู้จักก็จากเมจิกเนาะมาจิกไหม เป็นฮีโร่มาเวล เปิดโลกต่างมิติอะไรประมาณนั้น บางทีเราอาจจะโอ้ไปโลกต่างมิติด้วยเหมือนกัน ไม่แน่ไม่แน่ เอาละครับ เหมือนเราจะตื่นมาใน ที่ที่ค่อนข้างมืดและน่ากลัว โอเค แล้วเราทำไงต่อ อ๋อ ตื่นแล้วนี่ อ๋อ ตัวเรา คือเราต้องกดเนาะ แล้วตัวเราก็จะลืมตาขึ้นมา งง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ว่านอนจังเลย นอนต่อยงีบ อ๋อ ไม่ใช่ ลุกขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้คืองง แล้วประเด็นคือเมื่อกี้ผมลืมดู กระโดด สไลด์ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเลื่อนไปอย่างนี้คือกระโดด อันนี้คือกระโดดถอยหลัง ฝั่งนี้คือกระโดดอย่างเดียวเลย โอเค ด้านซ้ายคือ เดิน ด้านขวาคือกระโดด เดินไปครับ โอ้ ยังไงดี กระโดด ปิ้ว ตายไหมเนี่ย เพื่อน โอเค เกมนี้สมจริงนะ เอ้ย สมจริงอะไร สมจริงนะครับ ก็คือถ้าสมมติเรา กระโดดจากที่สูงเราก็ตายได้ ทีนิด ทีนิด โอเค สไลด์ลงมา สไลด์หนอน เบาๆ เบาๆ ใจเย็นหนู เอาหนาม ขอโทษเพื่อน ไม่ทันสังเกตเลย ว่าเป็นหนาม คือเมื่อกี้ไม่เห็นเลยว่า เป็นหนามอ่ะ ปึ๊บ โดด โอ้โห รอด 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 เดินต่อไปหนุ่ม กระโดดไกลอยู่นะ เดี๋ยวมันจับ น้องเขาจับแล้วเราทำไงต่อ อ๋อ ถ้าหมดเราปุ๊บ แล้วเรากดปุ่มนี้ค้างไว้มันจะเป็นการใช้งาน โอเค โอเคครับ ทีนี้ก็โดด โดด ไปไหนต่อ จับเชือกไหม ปึ๊บ โอเคครับ โอเค ไต่เชือกลงมาเรื่อยๆ คือตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหน เรากำลังจะไปไหน คือเราไม่รู้เลย เฮ้ย โดด ด้านล่างมีอะไร อุ้ย น้ำ คือเมื่อกี้ไม่เห็นเลยว่าเป็นน้ำ คือเกมมันเป็นเกมแนวขาวดำไง เข้าใจปะ ก็เลยแบบไม่เห็นอะไรเลยเท่าไหร่ ปึ๊บ โอเค ไม่ร่วง ไม่ร่วง คือเมื่อกี้ก็อาจจะเห็นอีกทีก็คือจมน้ำไปแล้ว โดดลงมาเลย โดด อุ้ย นึกว่าตายนะเมื่อกี้ โอเค เนี่ยดูเห็นปะ คือเราไม่รู้เลยนะว่าตอนนั้นเป็นน้ำ โอเค คือเราต้องห้ามสนนะ โอ้ตอนนี้มืดแฮะ ลงไปเรือ ลงเรือไอ้หนุ่ม ไปเรือไป อ๋อ เป็นคัตซีน ปึ๊บ จับท้ายเรือได้ โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส ดูไม่สดใสเลย นี่ต้นทะเลสีดำเลย ทะเลสีดำ เฮ้ย เราก็อยู่ในน้ำได้นะ นี่เราก็เดินเรือได้ด้วย ขึ้นมา เอาเรือขึ้นมา อ๋อ เรือขึ้นมาแล้วเราก็จะ ปีนขึ้นไปอย่างนี้ ปึ๊บ โอเค เล่นน้ำหน่อยไหมหนู ตายปะ ไม่ตาย ไม่ตาย จุ่มคอ ผม อุ๊ย อุ๊ย โอเค ไม่สน ไม่สนละ คือถ้าจุ่มคอนี่คือตาย เอ้ย เออ ใช่ใช่ ถ้าเลยคอปุ๊บคือตายเลย แต่ถ้าขึ้นตรงขึ้นตัวคือเรายังได้อยู่ เหมือนเราจะหายใจในน้ำไม่ได้ เด็กคนนี้ไม่กั้นหัวใจเลยอ่ะ โอ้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  อันนี้คือเชือกเหรอ กระโดด สวยครับ ปีนขึ้นไป ทาซาน ระวังหนามนะ โอเค โดด สวยครับ ไปต่อ โดด หยอง หยอง โอ้ ตอนนี้เราเข้ามาในป่าแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าเราเข้ามาทำไม แต่ค่อนข้างอันตรายอยู่นะเนี่ย ตอกแตก ยังตกใจเลย เราทำไงอ่ะ ข้ามไปได้ไหมอ่ะ ปึ๊บ ไม่ประเด็นคือเราจะกระโดดไปไงไม่ต้องการหรอ ต้องลองกระโดดแบบไกล ไม่ได้ผ่านไปไม่ได้เลย ทำไงอ่ะ ไม่นึกไม่ออกเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ อ๋อ ลากได้โอ้โห ว่าแล้ว เมื่อกี้เกือบโดน โอ้ใจหายแวบเลย แต่เมื่อกี้คือตก โอ้ ปลาใช่ไหม ถ้าโดนเป็นไรปะ มันเป็นเบ็ดตกปลาเลยอ่ะ ตรงนี้มีอะไรไหม ตก โอ้ยใจอะ รู้สึก เล่นเกมนี้มันเป็นแล้วขวัญอ่อนมากเลยอ่ะ ลองดู อยากรู้มีอะไร ปึ๊บ ไม่มีอะไร โอเคโดดไปขึ้นไป โอเคโดดไม่ถึง ไปเหมือนไปตกปลาเลย หรือเกมมันจะสอนว่าอย่าตกปลามันไม่ดี โอเคผมเข้าใจแล้ว ลากไอ้นี้เข้ามาเพื่อจับปลา ปึ๊บ ตอนเรากระโดดขึ้นไปไงครับ ใช่ไหมผมว่าใช่ต้นใช่แน่ๆดู แล้วเราก็จะปีนขึ้นได้เพราะจะไม่มีแรง ดึงเชือกลงมา ทีนี้เราก็จะปีนขึ้นได้ง่ายขึ้น ตอนนี้เหมือนจะเริ่มตอนแรกก็มันจะบอกว่าสว่างขึ้นสักพักมืดเหมือนเดิม เรายิ่งเดินเรายิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆนะ เหมือนคือตอนนี้ผมรู้แล้วว่าน่าจะ โอ้โห เมื่อกี้นึกว่าตายไปแล้ว นึกว่าสอนท่อนคือผมจะบอกว่าอะไร เหมือนว่าเราเดินมาแล้วมันมืดขึ้นเรื่อยๆแต่เราก็ต้องมา เพราะว่าเราอยากออกจากป่าแห่งนี้เนาะ ซึ่งน่ากลัวมากถ้าเป็นผมหมอ ด้วย skill การเอาตัวรอด จากการเรียนรอดอมาผมคาดว่าผมน่าจะไม่รอดผมน่าจะตายคาที่แน่ๆ <laughs> ไม่รอดหรอก น่ากลัวเลยอยู่ โอ้ทำไง ปีน เพื่อน เราควรทำไงอะ ตอนนี้ผมคือรู้อย่างเดียว โอเค อุ้ยอุ้ยจม จังหวะนี้เราจะทำยังไงอะ คือเราว่ายน้ำไม่ได้ ผมรู้ ปึ๊บ ผมเป็นศพใต้น้ำ โอเคครับ ผมว่าเราลองดูอีกที เราจับได้ไม่ใช่เหรอ ปึ๊บ ทีนี้เราทำไม ถ้าเราจับไปเรื่อยๆ เราอาจจะ ถ้าเราใช้แรงไปดันไปเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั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 ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็กระโดด นี่ อุ้ยอุ้ย ด่านนี้มันจะผ่านยังไงวะเนี่ย ที่จุดนี้ผมค่อนข้างจะยอมแพ้ <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอม ผมจะลองสัก หน่อยละกัน ตอนนี้ อุ้ย เพื่อน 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 โอ้ชีวิต มีอะไรตั้งเยอะ แยะ ไหวแม่งเอ้ย ไม่เข้าใจว่าจะไปยังไงเลยอ่ะ เหมือนเราจะต้องดันไปเรื่อยๆอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้น โอเค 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะผ่านไปยังไง อย่างน้อยต้องไปสักครึ่งทาง ปึ๊บ มันยากอะผมไม่รู้จะทำยังไงเลยอ๋ออ๋อ ผมนึกอะไรได้แล้ว ผมนึกอะไรได้แล้ว ผมว่าจุดเริ่มอะมันมีเชือกอยู่เชือกนึง แล้วผมคิดว่าถ้าเราเดินเข้ามา มาเอาเชือกอันนี้เนี่ย ผมว่า <laughs> ทำไมผมโง่อย่างนี้เนี่ย โอเค โดดไปนู่นเหรอ โอเค ไม่ใช่ เราปีนได้ แต่ประเด็นคือตอนนี้ผมไม่รู้จะไปทางไหน โดดซ้ายไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้อง โอ้โอ้ โอ้ ผมเพิ่งรู้ ว่าเราโหนทาซานได้ ปุ๊บ โดด โอ้ ว้าว เทคนิคใหม่ โอเคครับ โอเค เราข้ามต้นไม้ไม่ได้ ต้นไม้ฝั่งนี้เราข้ามได้ โดด ตอนนั้นดูน่ากลัว โดดขึ้นไปครับ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ผมรอต้นโหนทาซาน โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่น่าตายมั้ง ก็ปกติคนตดต้นไม้ โอเค ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวมาเล่นกันต่อคราวหน้า รอบนี้ก็ เป็นออเดอร์ไปก่อนว่า น้องมืด น้องมืดจะรอดไปจากที่นี่ได้ไหม
ใช่ ผมสู้ตายสุดชีวิตแน่นอนครับ แต่คนเล่นเหมือนจะโง่ไปหน่อยนะ พาผมตายไปหลายรอบแล้วเนี่ย ผมจมน้ำเป็นร้อยกว่ารอบ เครียดเลย
โอเค โอเค ขอโทษ รอบหน้าตั้งใจแล้ว เจอใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย